สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูอุ๊วาสนีเนียมยานนท์อีกแล้วนะคะ พบกันในวันนี้ก็ EP ที่ 10 แล้วนะ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในหัวข้อ การสร้างโจทย์ปัญหากันนะคะ เพราะนั้นการสร้างโจทย์ปัญหาเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 เรื่องใหญ่ๆ ก็คือการสร้างโจทย์ปัญหาจากรูปภาพ แล้วก็การสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ที่เขากำหนดให้ เราลองมาเริ่มกันเลยนะ มาดูอันแรก อันนี้เป็นการสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์เนี่ยเขาก็จะกำหนดมาให้นะคะ ทีนี้หลักของการสร้างโจทย์ปัญหา สิ่งที่สำคัญที่สุดเลย นอกจากเราจะมองไปที่ประโยคสัญลักษณ์ที่เขากำหนดมาให้แล้วเนี่ย เราจะต้องดูความเหมาะสมของการใช้ประโยคภาษา นั่นคือความสมเหตุสมผลนั่นเองนะคะ นักเรียนลองดูนะ จากประโยคสัญลักษณ์ที่นักเรียนเห็น เราลองมาอ่านพร้อมกันนะลูกนะ 468,000 บวก 200,500 เท่ากับเท่าไร กล่องตัวนี้ก็คือคำถามถูกไหมลูกนะ สิ่งที่ไม่ทราบค่ะ เพราะฉะนั้นการบวกกัน การรวมกันก็คือการเกิดความมากขึ้น ความเพิ่มขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาจะสร้างลองมาดูนะคะ ดูอันนี้ ครูก็ลองสร้างมาละ พิจารณาพร้อมๆกันนะลูก คุณแม่ฝากเงินในธนาคาร 468,000 บาท คุณพ่อฝากเพิ่มอีก 200,500 บาท คุณพ่อกับคุณแม่มีเงินรวมกันในธนาคารกี่บาท เห็นไหมลูก สิ่งที่ถามก็คือการมีเงินรวมกันทั้งสองคน ดังนั้นก็คือนำเงินของคุณพ่อกับคุณแม่มารวมกัน เพราะฉะนั้นประโยคนี้ถือว่าสมเหตุสมผล เห็นไหมคะ ครูถามกลับไปว่า ถ้าสมมุติครูเปลี่ยนล่ะ เปลี่ยนเป็น คุณแม่ให้เงินไปโรงเรียน 468,000 บาท คุณพ่อให้มาอีก 200,500 บาท ตอนนี้มีเงินไปโรงเรียนกี่บาท ตอบเองในใจเลยนะลูก ถามว่าถ้าสมเหตุสมผลไหม นำเงินมาโรงเรียนเป็นวันละแสนเนี่ย สมเหตุสมผลไหมคะ เห็นไหมลูก เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะสร้างประโยคก็ไม่ใช่หมายความว่าเราจะเขียนอะไรก็ได้ลงไป เพราะฉะนั้นคะแนนจะได้หรือไม่ได้เวลาที่เรียนสอบเก็บคะแนนหรือว่าเวลาที่เรียนทำการบ้านเนี่ย ก็จะอยู่ที่ตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นพิจารณาดีๆนะ มาดูสไลด์ต่อไป อันนี้เป็นโจทย์เกี่ยวกับ เป็นประโยคสัญลักษณ์เกี่ยวกับการลบ ลองมาดูซิว่าโจทย์ที่ครูสร้างขึ้นหรือตัวอย่างที่เรียนเห็นเนี่ยสมเหตุสมผลไหม โรงงาน B ผลิตโทรทัศน์ได้น้อยกว่าโรงงาน A อยู่ 79,600 เครื่อง ถ้าโรงงาน A ผลิตโทรทัศน์ได้ 632,000 เครื่อง โรงงาน B ผลิตได้กี่เครื่อง สิ่งที่โจทย์ถามคือ B เนี่ยผลิตได้กี่เครื่อง ทีนี้ลองไปดู เรารู้อะไร ถ้า A เป็นการผลิตได้ 632,000 ข้อมูลบอกว่า B ต้องเป็นไงกว่า น้อยกว่า น้อยกว่าแท่งของเขาต้องเป็นไง สั้นกว่านั่นเอง สั้นกว่า U เท่าไหร่ สั้นกว่า U 79,600 เห็นไหมคะ เขาเรียกว่าส่วนที่เป็นความต่างนั่นเอง เห็นไหม เพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่า B ผลิตได้กี่เครื่อง ต้องนำมาทำไมลูก ต้องนำมาทำไมคะ ลบกัน เพราะฉะนั้นโจทย์ที่เราสร้างมาสอดคล้องและสมเหตุสมผลกับประโยชน์สัญลักษณ์ไหม สอดคล้องเลย เห็นไหมคะ ลองดูนะ ลองดู ถัดไป ตัวอย่างมาอีกแล้ว เห็นไหมคะ โจทย์ปัญหาการลบ ลองมาดูซิ เพิ่มพูนมีเงินเก็บ 724,400 บาท นำไปจ่าย 68,500 บาท เขาจะเหลือเงินเท่าไหร่ เป็นไงคะลูก สอดคล้องไหม สอดคล้องแน่นอน เพราะการมีเงินอยู่เท่านี้ ใช้จ่ายต้องเป็นไงลูก เงินต้องลดลง เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นถามในส่วนที่เหลือก็จะออกมาเป็นคำตอบ นั่นแปลว่าสอดคล้องและสมเหตุสมผล ลองมาดูอีกอันนึงนะ ในประโยคสัญลักษณ์เดียวกัน เดือนนี้ชาวประมงจับปลาได้ 724,400 กิโลกรัม มากกว่าเดือนที่แล้วอยู่ 68,500 กิโลกรัม เดือนที่แล้วจับปลาได้เท่าไหร่ พออ่านจบเราก็รู้อยู่แล้ว ว่าเดือนนี้เป็นไงกว่า เดือนนี้จับปลาได้ มากกว่า เพราะฉะนั้นมากกว่าเดือนที่แล้วอยู่เท่านี้เราจะหาก็ต้องนำมาทำไมกันลูก ลบกัน เพราะฉะนั้นก็สอดคล้องและสมเหตุสมผล เนี่ยคะ ลองฟังตัวอย่างดูเนาะ จริงๆแล้วหลายคนบอกว่า โอ้โห ง่ายมากเลย ทำมาตั้งหลายโจทย์แล้ว หลายสไลด์ หลายคลิปแล้ว รู้แล้วว่าต้องเขียนอย่างไร เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เพิ่มเติมอีกนิดเดียวคือ เขียนให้มันสอดคล้องนะคะ ฟังแล้วไม่ให้มันขัดหูเหมือนเมื่อกี้เนี้ย แม่ให้เงินมา 400,000 พ่อให้เพิ่มอีก 200,000 ซึ่งมันไม่สอดคล้องและไม่สมเหตุสมผลในการจะนำเงินมาเป็นหลักแสนนะคะ เข้าใจนะลูกนะ เรามาดูตัวอย่างอันนี้ เป็นโจทย์ของการบวก เราลองมาฝึกอ่านจำนวนกันดีกว่านะคะ จำนวนที่กำหนดให้เห็นไหมลูก คือ พอเลยหลักล้านมาแล้ว ตรงนี้ก็ต้องอ่านว่า 156,968,000 บวก 62,500,000 เป็นเท่าไหร่ คำถามนั่นเอง กระทรวงศึกษาธิการได้รับงบประมาณจากรัฐบาล 156,968,000 ต่อมาได้รับการสนับสนุน การได้รับมาก็คือการเพิ่มขึ้นมาอีก ถูกไหมคะ เพิ่มขึ้นมาอีก 62,500,000 เพราะฉะนั้นมีทั้งหมดกี่บาท สอดคล้องไหมลูก สอดคล้องกัน เหมือนกันเลยกับตัวอย่างถัดไป การขุดเจาะน้ำมัน บริษัทขุดเจาะได้ เท่านี้ลิตร ขุดเจาะเพิ่มอีก เท่านี้ลิตร เป็นไงคะ รวมทั้งหมดจะได้กี่ลิตร สอดคล้องไหมลูก สอดคล้อง เห็นไหมคะ นั้นพิจารณาดีๆนะ การสร้างจากประโยคสัญลักษณ์ เข้าใจนะคะ สร้างให้สอดคล้องและสมเหตุสมผลนะ ทีนี้เราลองมาดูกันบ้าง เป็นไงลูก ที่นักเรียนเห็นคืออะไร รูปภาพ เห็นไหมคะ รูปภาพที่เห็นอยู่ก็จะมีรูปรถเก๋ง รถสปอร์ต รถจักรยานยนต์ แล้วก็รถจักรยานยนต์คันใหญ่ เห็นไหม เป็นไงคะ ราคาที่ปรากฏ เป็นไงลูก เท่ากันไหม ราคาก็จะไม่เท่ากันนะ รถเก๋งก็ 13,900 พอมาเป็นรถสปอร์ตราคาเป็นไงคะ ก็จะแพงขึ้นหน่อยนะ ตามสมรรถนะในการวิ่งของเขา รถสปอร์ตราคา 15,550,000 เห็นไหม ลองมาดูรถจักรยานยนต์กันบ้างที่เราพอจะเห็นบ่อยๆนะคะ ตามบ้านเราตามท้องถนนเราเนาะ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 38,500 บาท เห็นไหมคะ แต่ถ้าวิ่งเสียงดังปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลย ส่วนมากจะอยู่ทางถนนหลักเนาะ ก็จะราคาอยู่ที่ประมาณ 899,000 บาท ทีนี้เราจะใช้ข้อมูลภาพแล้วราคาเนี่ยไปสร้างโจทย์ได้อย่างไร ลองมาช่วยกันวิเคราะห์โจทย์ในแต่ละโจทย์ที่นักเรียนเห็นต่อไปนี้นะ มาดูคนแรกน้องฟ้า เขาสร้างว่า จักรยานยนต์คันใหญ่ ราคา เท่านี้บาท จักรยานยนต์คันเล็กราคาเท่านี้บาท คันใหญ่แพงกว่าคันเล็กกี่บาท เป็นไงคะ เป็นไงคะ สมเหตุสมผลไหมลูก คันใหญ่แพงกว่าจริงไหมลูก เอาเราก็ไปดูจำนวน แน่นอนหลักแสนเป็นไงคะ ย่อมแพงกว่าหลักหมื่น เพราะฉะนั้นการสร้างโจทย์ปัญหานี้ถือว่าสอดคล้องสมเหตุสมผลผ่านเนาะ มาดูน้องเขียวกันบ้าง น้องเขียวบอกว่า คุณพ่อซื้อจักรยานยนต์ราคา 38,500 บาท ซื้อรถเก๋งราคา 973,900 บาท คุณพ่อต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่ ถ้าราคาที่เขาบอกมาตรงกับภาพพอดีที่เขากำหนดให้ก็ถือว่าเป็นไงลูก ถูกต้องสมเหตุสมผล เห็นไหมคะ ผ่านช่วยกันมองนะ บางคนสามารถถ้าดูอยู่ที่บ้านนักเรียนเป็นไงลูก สต็อปย้อนไปย้อนมาได้เลยนะคะ มาดูน้องชมพูบ้าง น้องชมพูบอกว่า คุณพ่อซื้อรถเก๋งเป็นไงคะ 2 คัน คันหนึ่งราคา 973,900 บาท คุณพ่อจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท เห็นไหม อันนี้ก็เป็นการสร้างโจทย์ที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้ให้ครบทุกรูปภาพ เราเลือกสิ่งที่เราสนใจ เช่นเราสนใจรถเก๋งเนี่ย เห็นไหม เราสนใจรถเก๋งคันเนี้ย เราก็ถามไปเลยว่า รถเก๋งคันหนึ่งราคาเท่านี้ ถ้าเราซื้อ2คันจะราคาเท่าไหร่ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการสร้างโจทย์ในหลายๆลักษณะ เห็นไหมคะ เราต้องเลือกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับรูปภาพที่เขากำหนดให้ โดยไม่จำเป็นจะต้อง เอาทุกรูปมารวมกันก็ได้ นะคะ เป็นไง พอได้ไหมลูก ลองมาดูนะ อันนี้เป็นอะไร เป็นลักษณะของบ้าน นะคะ บ้านที่กำหนดให้มีกี่ลักษณะ 3 ลักษณะด้วยกันนะ เป็นบ้านเดี่ยว รู้จักบ้านเดี่ยวอยู่แล้วเนาะ บ้านทาวน์เฮาส์ ส่วนมากก็จะสร้างติดกันนะลูก และห้องชุด หรือที่เราเรียกว่าคอนโดมิเนียมนั่นเอง นะคะ ในราคาของ 3 ลักษณะนักเรียนลองสังเกตดูซิ เป็นไงลูก เปรียบเทียบจำนวนซิ แบบไหนแพงสุด บ้านเดี่ยวแพงสุดเลย เห็นไหมคะ สะดวกสบายที่สุดนะ รองลงมา ทาวน์เฮาส์ และสุดท้าย ห้องชุด ห้องชุดเนี่ยหนูไม่ได้ทั้งตึกนี้นะ ห้องชุดคือหนูได้เพียงแค่ 1 ห้องนะคะ แต่เขาเป็นไงกัน อยู่รวมๆกันในที่เดียวกัน อาจจะแบ่งเป็น 10 ชั้น 20 ชั้นแล้วแต่นะคะ ทีนี้มาดู เราก็นำข้อมูล 3 อย่างเนี้ยมาสร้าง มาดูน้องแต่ละคนสิ น้องฟ้าบอกว่าบ้านเดี่ยวราคา 3,980,000 บาท ทาวน์เฮาส์ราคา 1,250,000 บาท ทาวน์เฮาส์แพงกว่าอยู่เท่าไหร่ เอ๊ะ ดูราคาทาวน์เฮาส์ดีๆสิลูก ทาวน์เฮาส์ 1 ล้าน บ้านเดี่ยว 3 ล้าน น้องฟ้าบอกว่า ทาวน์เฮาส์ แพงกว่าอยู่เท่าไหร่ เป็นไง สอดคล้องไหมลูก ถ้าแต่งมาแบบนี้ถือว่าไม่สอดคล้อง ถ้าจะให้สอดคล้องควรเปลี่ยนคำว่าแพงกว่าเป็นคำว่าอะไรลูก เป็นคำว่า ถูกกว่าเท่าไรจึงจะสอดคล้อง เห็นไหมคะ ลองสังเกตดีนะ มาดูน้องเขียวดูบ้าง น้องเขียวบอกว่า สมชายเก็บเงินไว้ซื้อห้องชุดราคา 890,000 บาท แต่เปลี่ยนใจละไปซื้อทาวน์เฮาส์ราคา 1,250,000 บาท สมชายต้องเก็บเงินเพิ่ม เพื่อที่จะซื้อทาวน์เฮาส์ เพิ่มกี่บาท เพิ่มกี่บาท ถ้าเกิดว่าราคาที่เขากำหนด ตรงกับภาพ ก็แปลว่าไงคะ แปลว่าถูกต้อง ลองดูซิ ทาวน์เฮาส์ 1,250,000 ลองดูซิ 1,250,000 ห้องชุด 890,000 ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเขาต้องเก็บเงินกี่บาท เราก็ ไปสร้างเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ อันนี้ไม่ได้หมายความว่าให้หนูสร้างประโยคสัญลักษณ์นะ เป็นไงคะ ข้อนี้ถือว่าถูกต้องแต่งได้นะ ถัดมาน้องชมพู่ พ่อมีเงิน 5 ล้านบาท ถ้าซื้อบ้านเดี่ยวในราคา 3,980,000 บาท คุณพ่อจะเหลือเงินกี่บาท เป็นไงคะ อันนี้ถือว่าเป็นโจทย์ที่แต่งได้ ทำไมอ่ะ 5 ล้านมันอยู่ตรงไหนคุณครูหนูไม่เห็นในรูปมี 5 ล้านเลย 5 ล้านที่น้องชมพูเขาพูดมาหมายถึง มีเงินอยู่ 5 ล้านเนี่ย ซื้อบ้านเดี่ยวแล้วจะเหลือเงินกี่บาท เราสามารถเอาองค์ประกอบอื่นมาประกอบได้เหมือนกัน แต่เราก็ยังมีราคาบ้านเดี่ยวอยู่ในรูปภาพได้ เห็นไหมคะ หรืออาจจะบอกว่าถ้าซื้อบ้านเดี่ยวกับทาวน์เฮาส์จะต้องเตรียมเงินเท่าไหร่ เห็นไหมลูก บ้านเดี่ยวแพงกว่าห้องชุด1ห้องเท่าไหร่ อย่างเงี้ยได้ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตั้งมาให้สอดคล้องนะคะ เรามีแบบโจทย์เยอะแยะมากมายเลยที่เราเรียนมานะ เพราะฉะนั้นหนูเอาลองมาวิเคราะห์แล้วลองเขียนเป็นภาษาของหนูเองนะคะ ให้มันสมเหตุสมผลและสอดคล้อง เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็สรุปออกมาได้ว่าการที่เราจะสร้างโจทย์ปัญหาต้องให้มันเป็นไงลูก สอดคล้องกับสถานการณ์ สอดคล้องกับจำนวนที่เขากำหนดให้ เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือประโยคสัญลักษณ์ เพราะฉะนั้นดูความสมเหตุสมผลเป็นหลักนะคะ เป็นไงลูก ใครฟังทันฟังไม่ทันสามารถฟังได้อีกหลายๆรอบย้อนคลิปกลับไปดูนะคะ ก่อนที่ทำแบบฝึกหัด เปิดหนังสือเรียนไปหน้า 98 เห็นไหมลูก ในหน้า 98 นะ ให้ทำแค่หน้า 98 อย่างเดียวในข้อที่ 1 กับข้อที่ 2 เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่นักเรียนเรียนเนี่ยครูสังเกตส่วนใหญ่นะ อาจจะไม่ทุกคน พอนักเรียนเปิดคลิปเนี่ยยังไม่ทันดูคลิปจบเลย นักเรียนจะถามละ ทำอะไรครับ ทำหน้าไหนครับ ทำอะไรคะ หน้าไหนคะ หนังสือหรือสมุดคะ ถ้านักเรียนฟังคลิปตลอดจนจบ นักเรียนจะรู้เลยในทุกๆวิชาเขาก็จะบอกภาระงานในแต่ละครั้งที่นักเรียนเปิดดู เพราะฉะนั้นฝึกนะลูก ฝึกความอดทนในการเรียน ดูคลิปเพียงแค่ 5 นาที 10 นาที ถ้านักเรียนเรียนจริงในห้องเรียนเนี่ยใช้เวลาถึง 1 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นการเรียนออนไลน์เนี่ยนักเรียนใช้เวลาสั้นๆ เสียเวลาในการฟังคลิปนิดนึง นักเรียนก็จะรู้แล้วว่าภาระงานของเราคืออะไร ความรู้ที่เราจะได้รับในแต่ละวันคืออะไรบ้าง เพราะฉะนั้นนักเรียนต้อง ฝึกตัวเองให้มีความอดทนนะคะ แล้วก็มีความตั้งใจ ครูเชื่อว่าไม่ว่าจะเรียนกับคลิปหรือจะเรียนกับคุณครู ถ้านักเรียนตั้งใจสนใจใส่ใจจริงๆ นักเรียนย่อมได้ความรู้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นครูอุ๊ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะ วันนี้ให้นักเรียนแต่งโจทย์ปัญหาในหน้า 98 ให้ทำข้อ 1 กับข้อ 2 รวมแล้วเนี่ยก็จะเป็น 4 โจทย์นะคะ 1 โจทย์ก็จะเป็นการบวก 2 ข้อ อีก 1 โจทย์ก็จะเป็นการลบ 2 ข้อ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดนักเรียนกลับมาเรียนได้ ครูก็จะมีใบงานให้เรียนทำจากภาพนะคะ วันนี้ครูอุ๊ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียนรักษาสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนทั้งครอบครัวนะลูก เราจะได้กลับมาเจอกันในห้องเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ